เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่แอดพูดได้เลยเนี่ยงานนี้นะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย เห็นไหมล่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ ไปสู้กับระบบมันสู้กันไม่ได้เลย ในเมื่อตัวรู้ตัวเองว่าตัวเองมีความผิด ถึงไม่ผิดคุณก็ต้องให้เขาไปตรวจว่าตรวจสอบก่อนว่าผิดหรือถูกถูกไหม ถึงคุณรู้ในใจว่าเอ้ยมันไม่ผิดนะคุณก็ให้เขามาตรวจสอบสิ ถูกไหม ยิ่งคุณไปสกัดกั้นเขาไม่ให้เขามาตรวจสอบเนี่ยเขายิ่งสงสัยเขายิ่งอยากจะตรวจสอบ ไม่ใช่ของพ่อแม่แบ่งให้นะคะ เหรอ ก็อันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับ FC นะคุณลีลาวดีอันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นที่อยู่อาศัยหรือเปล่าเสมอที่อยู่อาศัยนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเรา FC มันคุยกันได้เพราะมันเป็นที่อยู่อาศัยเพราะคนที่นั่นเขาก็อยู่อาศัยกันมาแบบนี้อันนี้เราเข้าใจได้อยู่ มันไม่ใช่ที่ข้างนอกไง เราเข้าใจอยู่นะครับตรงนี้ แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องเข้าใจแหละนะว่ามันผิดตรงไหนยังไงนะครับคุณก็ไปทำให้มันถูกต้องสาถูกไหม คราวนี้คุณไปแหย่รังแตนน่ะ <laughs> คุณไปแหย่รังแตนให้มันคุขึ้นมาน่ะ FC โอ้ตายแล้ว มันก็จะลำบากแล้วนะ ใช่ กลายเป็นเรื่องใหญ่ไงเรื่องเล็กๆเนี่ยนะครับคุณลมเย็นคิดว่าไหม ถูกไหม FC ก็คิดดูซิว่า หนึ่งคุณเขาก็มาคุณก็ตั้งคุณรู้ครั้งแรกแล้วว่าเขาจะมาคุณก็บอกอยู่ว่าจะมีคนมา อย่าไม่ต้องไปถามว่าอุ้ยไม่เห็นมีรายงานไม่เห็นมีการแจ้งเตือนนู่นนั่น ถึงไม่แจ้งเตือนคุณก็รู้ ว่าเขาจะมา <laughs> เพราะในไลฟ์ของคุณบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับ บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจะมาคุณก็ยัง คือคุณไปขุดหลุมดักรอเอาไว้แล้วไง FC <laughs> กะไว้เขาติดกับแล้วเปิดประตูบ้านน่ะแกล้งบอกว่า นะลืมเปิดลืมปิดบ้านเห็นไหม มันชัดเจนอะไรขนาดนั้น คือถ้าคุณจะไปเล่นงานเจ้าหน้าที่เขาที่เขาเฉียวเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอาคลิปเนี้ย คลิปที่คุณพูดไว้เนี่ย เอาไปนำเสนอเลยว่านี่ไงมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่า คุณทำอะไรคุณคาดหวังจากตรงนี้ เพราะอะไรนี่ไงตรงนี้ต่างหากคุณก็จะโดนอีกว่าคุณมีการวางแผนเอาไว้ก่อนแล้ว เพื่อจะสร้างสถานการณ์ ใช่ไหม มาครั้งแรกเปิดบ้านรอเลย ใช่ไหม เออ ครั้งสองปิดบ้าน แน่นหน้า ครั้งแรกนะเขาก็รู้นะครับ ครั้งแรกเขาก็รู้ เขาก็วางแผนว่ายังไงก็ตกหลุมว่าเขาขุดไว้แล้ว <laughs> ขุดหลุมพรางเอาไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องตกหลุมแน่นอน แต่คราวนี้เขาก็ไม่ไปไง เออ เขาบอกว่า แอดก็บอกแล้วเห็นไหม เขามีกล้องวงจรปิด วันนี้เขาบอกเลยว่า เนี่ยเขามีกล้องนะ เขามีกล้อง มันชัดเจนไหม FC ว่าเขาขุดหลุมเอาไว้จริงหรือเปล่า ใช่ไหม เขาขุดหลุมเอาไว้แล้ว กะว่ายังไงเดินเข้าไปง่ายๆไง <laughs> เดินเข้าไปง่ายๆไง เออ เขาบอกเนี่ยมีคนบุกเข้าไป ไม่มี ไม่มีใครบุกเข้าไปหรอก เออ ก็แน่จริงก็เอากล้องมาเปิดให้ดูสิ ถูกไหม เออ มันเห็นอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เข้าไป เขารู้อยู่แล้วนะครับ ใครจะบุกเข้าไปนะไหม ในเมื่อไม่มีเจ้าของบ้านอยู่ เออ ก็เอามาได้นี่ แหม ทุกคนเขารู้ดีว่าเขาเข้าไปหรือเปล่า จะไปอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ได้นะครับ เขาก็อยู่ภายนอก จะไปหาว่าเขาบุกรุกไม่ได้ คุณก็รู้อยู่ล่วงหน้าแล้วว่าเขาก็จะมา เออ แต่คุณก็หนีออกไปเพื่ออะไร เพื่อให้เขาเข้าไปไง <laughs> แล้วเปิดรออ้าซ่าไว้เลย กะว่ายังไงกู งานนี้กูได้หลาย ได้หลายแน่นอน เขาคิดอย่างนั้น เออ แต่ก็ผิดคาดไง เออ นะ ก็พูดง่ายว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ เออ ยังปกป้องอยู่ เออ เห็นไหม FC โอ้ยตายนะครับ งานนี้บันเทิงเริงศิลป์แน่นอนนะครับ โอ้ย เขาคงไม่ยุ่งหรอก ไปหาเขาน่ะ เขาจะไปเกี่ยวอะไรถามหน่อย ถูกไหม จะไปร้องเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ หนึ่ง เขาก็จะถามว่าคุณน่ะผิดถูกยังไง ถูกไหม ในเมื่อคุณปกป้อง คุณไม่ให้เขาเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้ไง โอ้ คุณไปหาเรื่องหาราวให้เขาเป็นเรื่องปวดหัว มันไม่ใช่ไง คุณไปตีโพยตีพายให้คนอื่นเขาไปช่วย มันไม่ใช่ ยังไงมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอยู่ดี สุดท้ายยังไงคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ แอดพูดได้เลยนะครับ ว่ายังไงคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอยู่ดี ยังไงเขาก็ต้องตรวจสอบอยู่ดี จะว่าเขาจะละเว้นไว้เนี่ยมันไม่ใช่ คุณก็ทำตามให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง เออ ไม่เห็นมันจะเรื่องอะไรเยอะแยะเลย คุณไปทำให้มันใหญ่เปล่าๆ ไปโชว์เพื่ออะไร ถูกไหมล่ะ คุณก็ทำให้มันถูกไปสิ ไปเถียงเขาก็ไม่มีประโยชน์เลยนะ มันผิด เออ ไปเถียงยังไงล่ะ เถียงได้ยังไง เถียงก็ผิดอยู่ดี เออ ไปกล่าวหาเขาอย่างนู้น เข้ามาตามหน้าที่ มาครั้งแรกไม่เจอ ครั้งสองเขาต้องมาสิไหม ครั้งสองก็ไม่ให้เขาเข้าอีก คราวนี้เป็นเรื่องใหญ่อะ พูดได้เลยอะ เป็นเรื่องใหญ่ คุณไม่ให้เขาเข้าไป เขาก็ต้องมาตรวจสอบอยู่ดี เออ ยังไงยังไงเขาเลิกล้มไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นมาตรฐาน ถ้าเขาจะเลิกล้ม คนนี้นะมันจะกลายเป็นมาตรฐานโดยทันทีเลยนะ ว่าต่อไปเนี่ยจะไปเข้าบ้านใครก็ไม่ได้ ใครทำผิดก็เข้าไม่ได้สิ ถูกไหมแล้วบ้านเมืองมันจะใช้กฎหมายไปทำไมก็ไม่ต้องมีแม่งแล้วกฎหมายนะ <laughs> แล้วเมื่อทำผิดแล้วไม่ให้เข้าอ่ะ ใครก็ทำได้สิ จะไปอ้างอยู่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ไง ผู้หญิงเหรอก็เอาไอ้นี่มาไงเอากล้อง วงจรปิดมาตรวจดิใครเข้าไป คนที่มาด้วยกันเขาก็บอกอยู่ไม่มีใครเข้าไปเลย เขาก็ไม่เข้าไป เข้าไปในอาณาเขตไอ้รั้วประตูบ้านน่ะเขาไม่เข้าไปอยู่แล้ว นะ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่านี่ไอ้ที่จะเข้าไปเนี่ยมันเป็นหลุมพรางนะ <laughs> เปิดประตูเข้าไปก็ตกหลุมเลยแหละบอกตรงตกหลุมแน่นอนเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะ อ๋อตรวจสอบเรื่องบ้านด้วยใช่ไหมโอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะตรวจสอบเรื่องโอไปกันเรื่อยเลยล่ะเอ็ดว่าเนี่ย งานนี้ไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะเอ็ดว่าเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับงานนี้เดือดอะไร เดือดตลอดเดือดตลอดอยู่แล้วงานนี้โอ้โหนะครับนะ <laughs> เดือดผุดๆเลยละเดือดตลอดเลยนะครับนะ ในประเทศไหนนางถูกเสนอเหรอ เดือดแน่นอนนะครับ ไม่จบแต่เพียงแค่นี้เอสพูดได้เลยไม่จบแต่เพียงแค่นี้มันยังมาคือพูดง่ายๆเขาไปแล้วเขาก็ต้องกลับมาใหม่ แล้วคราวนี้เขาจะเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้ <laughs> อะยังไงคุณก็ต้องยอมอยู่ดี สุดท้ายคุณต้องยอมอีกไม่มีทางหรอกที่คุณจะสกัดกั้น นะการมาของ เจ้าหน้าที่ได้คุณไม่มีทางที่จะไปสกัดกั้นเขาไม่ให้เข้ามาได้ เดี๋ยวเขาก็ไปเตรียมตัวมาใหม่ ในเมื่อครั้งนี้คุณมาอ้างบอกว่าต้องมีเอกสารต้องทำนู่นทำนี่นะ เขาหัวแพทย์นะเนี่ยนะไม่ธรรมดานะก็หัวแพทย์อยู่นะ ถือว่าเขาใช้ได้แต่ว่าอย่าลืมนะ ยิ่งทำแบบนี้นะครับยิ่ง ทำให้เห็นว่า เขายิ่งเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคราวนี้เขายิ่งหนักละเอาพูดง่ายๆ อ๋อเขาแตกหักโอ้เขาแตกหักกันมานานแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าผลักมิตรให้เป็นศัตรูแล้วล่ะ FC ตอนนี้นะบอกตรงว่า ผลักมิตรให้เป็นศัตรูแล้วนะ <laughs> ก็บอกแล้วไงไม่มีใครเขาเอาแล้วไงตอนนี้นะเพื่อนฝูงก็แตกกระสันสั้นเซนกันไปหมดแล้ว ถูกไหม แยกย้ายกันไปหมดแล้ว ชัดเจนแล้วใช่ไหม เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือ แบบชิวๆแบบชิวๆไงอยู่เหนือ แต่ต่อไปจะไม่มีใครแล้วอยู่ในนั้นก็ อยู่แบบเหมือนก็อยู่โดดเดี่ยวอ่ะ ไม่มีใครเขาไปยุ่งด้วยเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงไง เขารู้แล้วว่าเขาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเกี่ยวแล้วต่อไปก็คงไม่มีใครไปยุ่ง เพราะว่ายุ่งไปแล้วมีแต่ปัญหามีแต่ประเด็น ก็เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ไง ถามว่าเขายอมไหมเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมใคร แล้วผิดถูกเขาก็ไม่สนด้วยโอ้โหอันนี้หนักเลยนะ <laughs> ฮะ เขาไม่ยอมใครแล้วก็ผิดถูกเขาไม่สนด้วยจะผิดจะถูกเขาไม่สนอันนี้มันไม่ได้นะ FC นะในเมื่อว่าเราอยู่ใต้เนี่ย ถูกไหม อยู่ใต้กฎหมายเนี่ยคุณจะไปอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้อันไหนมันควรไม่ควรใช่ไหมคุณก็ต้องคิดก่อนถูกไหม มันต้องคิดก่อน คุณทำผิดคุณบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการมันเข้าแน่อยู่แล้วมันผิดอ่ะ ใช่เขาไปแทนผู้ใหญ่เขาก็ทำหน้าที่ก็ถูกต้องแล้วไงถูกไหม ถ้าผู้นำเขาไม่มาเนี่ย ผู้นำเขาไม่มาเนี่ย เขาก็ต้องให้ผู้ช่วยมาแทนถูกไหมล่ะ แล้วผู้ช่วยจะไปเข้าข้างเขาได้ไหมมันไม่ได้ไง <laughs> ฮะ จะไปกางแขนกั้นเนี่ยมันไม่ได้ไงคุณอยู่ในหน้าที่อ่ะ เขาพูดเนี่ยมันก็ไม่ผิด เห็นไหมแล้วคนนี้มันจะกลายเป็นปฏิปักษ์กันใช่ไหมจะกลายจากเป็นเพื่อนเนี่ย นะจากเป็นมิตรกลายเป็นศัตรูต่อไปเป็นไง มันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ FC ใช่ไหม ตัวเป็นๆเลยล่ะ <laughs> มันมองเห็นอะไรได้หลายอย่างนะเรื่องนี้นะเอ็ดว่าเนี่ยจริงๆไหมมองเห็นอะไรได้หลายอย่างว่า คนที่พยายามดื้อแพ่งนะครับคนที่จะไม่ยอมรับผิดไม่ยอมว่ามันผิดหรือถูกไม่เข้าสู่ขบวนการว่างั้นเถอะ พอไม่เข้าสู่ขบวนการเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะอะไร เดี๋ยวเขาก็มาใหม่ เขาจะปล่อยไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานเนี่ยถ้าปล่อยถูกไหม เขาก็ต้องมาอยู่ดี มาครั้งสามเนี่ยรับรองได้เนี่ย คุณก็ต้องยอมเขาอยู่ดี ใช่ยังไงเขาก็ต้องมายังไงเขาก็ต้องเข้าลากเข้าไปอยู่ในกระบวนการแล้วก็จะเพิ่ม คดีความเข้าไปอีกนะ <laughs> เพิ่มเข้าไปอีก ฐานะที่ นะ แล้วจะไปถามหน่อยนะครับ คุณจะไปร้องขอความเป็นธรรมจากใครอ่ะคุณทำอย่างเงี้ย ถามหน่อย คุณจะไปร้องความเป็นธรรมจากใคร ในเมื่อคุณผิด ถูกไหม คุณไม่ให้เขาไปตรวจสอบอะนะครับ ยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ คุณจะยื้อเขาได้ ยื้อไปยื้อมาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอยู่ดี เออ ไม่เห็นจะตรงไหนเลย คุณจะไปสู้เขาได้ยังไงในเมื่อมันเป็นกฎหมาย เออ ในประเทศนี้มันอยู่ภายใต้กฎหมายไง ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสิ เออ เราเป็นคนดังแล้วยังไงล่ะ <laughs> เออ ดังไม่ดังทำผิดไม่ผิดเหรอ เออ มันใช่เหรอ มันไม่ใช่นะ ดังก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ ถ้ามันผิดก็ต้องผิด ใช่ งานหน้าก็หนักอีกกว่านี้อีก FC พูดง่ายๆ งานหน้าก็หนัก แล้วคุณจะไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาก็ไม่ได้อีก งานเนี้ย ก็คือหนักทุกงานแล้วงานนี้นะ <laughs> เออ คิดว่างานนี้มันงานเล็กๆ กลับกลายเป็นงานใหญ่ไปซะแล้วนะ โอ้ เก่งละเรื่องแค่นี้ โอ้ ไม่มีทางสู้ได้หรอก ไอ้พูดได้เลยอะ คุณจะสร้างให้มันเรื่องใหญ่ก็ได้นะ เขาก็ยินดีนะ เขาจะทำให้ได้ ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้ เขายินดีด้วยนะ เอาจริงๆ ยินดีว่าที่จะทำได้ เออ นี่คุณพยายามจะสร้างให้มัน ถ้ามันเข้าสู่กระบวนการไปก็แล้วนะ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย ถูกไหม เออ เข้าสู่กระบวนการก็ทำให้มันถูกต้องซะ เออ เสียค่าปงค่าปรับไปก็ว่าไปแค่นั้นเอง เออ แต่คุณพยายามยื้อเขาไว้เนี่ย เพื่ออะไร เออ ใช่ครับผม คนดังๆ คนใหญ่ๆ โดนหมดแหละนะครับ FC คุณใหญ่กว่าเขาแค่ไหนนะ สุดท้ายเขาหนีก็หนีไม่พ้นถูกไหม เขาก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างในอยู่ดีถูกไหม คุณจะเล็กจะใหญ่เนี่ย เขาจะสร้างให้มันเป็นบรรทัดฐานเนี่ย